พี่น้องครับวันนี้จะมาขยายความ ที่สส รังสิมันต์โรม และวิโรจน์ลักขณาอดิศรได้อภิปรายไว้ในสภานะครับเรื่องของที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซน ชาวแอฟริกาใต้ที่ชื่อเบนสมิธนะซึ่งมีความสนิทชิดเชื้อกับคุณทักษิณชินวัตรและร้อยเอก ธรรมนัส ซึ่ง นะก็บอกว่าเป็นคนจัดการเรื่องการเดินทางไป ดูไบของคุณทักษิณ นะครับนะเรื่องจัดเครื่องบินเจ็ตให้อะไรให้นี่นะครับนะก็ไปลังกาวีด้วยกันกลับมาก็มีความสนิทสนม กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็ไป ทอดกฐินเป็นประธานกฐินเป็นทอดกฐินอะไรด้วยกันนะครับนะ กลุ่มทุนที่ น่าตกใจอย่างยิ่งนะโชคดีที่ พรรคเพื่อไทยไม่ได้บริหารงานต่อ ไม่เช่นนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเครือข่ายเหล่านี้จะมายึดกุม เศรษฐกิจระบบการเงินของประเทศอย่างไรบ้างเพราะกลุ่มทุนกลุ่มนี้ก็ได้ยื่นที่จะเสนอซื้อธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย หรือ ไอแบงค์ ด้วยนะครับนะ กลุ่มทุนของเบนสมิธเนี่ยว่ากันว่าอยู่เบื้องหลังของแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งน่ากลัวมากนะนะครับ ซึ่งในดีลที่จะมีการซื้อธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ ที่คุณวิโรจน์อภิปรายเนี่ย ก็คือต้องการที่จะ <coughs> นำมาเพื่อที่จะออกพันธบัตรแบบดิจิตอลอะไรอย่างนี้นะครับนะก็คือ เอามา เอามาปั่นเอามา ดำเนินการเพื่อยึดกลุ่ม การเงิน ของประเทศไทยนะน่ากลัวไหมฮะว่าทุนฮุนเซนร่วมมือกับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยนะที่จะมาซื้อธนาคาร อิสลามนะครับจะมาซื้อบางจากแต่ว่าบางจากนี่ก็ไม่ขายนะครับเพราะว่าดูกลุ่มทุนที่มาที่ไปแล้วเนี่ย ก็ไม่มีที่มาที่ไปก็เลยไม่ขายก็มีไปการตั้งบริษัทไปแล้วก็มาซื้อหุ้นที่ถือโดย กองทุนประกันสังคม นะครับ แต่ในกรณีของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยมีการยื่นซื้อนะครับ อ่าแล้วก็วางมัดจำไว้ ห้าพัน ล้านบาท ห้าพัน ล้านบาทแล้วในจำนวนนี้ก็บอกว่ามี อดีตนายกของไทยเนี่ยถือหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากซื้อหุ้นแล้วเขาจะเอาธนาคารอิสลามไปทำอย่างไรนะ ไปดำเนินการอะไรเพื่อ จะสมประโยชน์ของเขาเป็นแหล่งฟอกเงินหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับ น่ากลัวตรงที่ว่าที่มาที่ไปของเงินไม่ชัดเจนนายเบนสมิธ เขาบอกว่าเบื้องหลังคือกลุ่มทุนสแกมเมอร์นะที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ทำลายเศรษฐกิจไปทั่วโลกอเมริกาทั้งจีนทั้ง หลายประเทศนะอเมริกานี่สูญเสียเงินไปเป็นหมื่นล้านเหรียญนะคือ สามสี่ แสนล้านบาทจีน นะครับนะถึงได้มีการไป sanction ธุรกิจของกัมพูชาหลายส่วนนะครับ เพราะนั้นน่าตกใจว่าถ้าเขาสามารถซื้อธนาคารอิสลามได้นะ ก็จะเป็นฐานการเงินที่จะนำมาสู่การดำเนินการต่างๆแต่ว่าก็เหมือนกับ อ ของบางจากก็คือคณะกรรมการเขาไม่ขายให้นะครับเพราะที่มาที่ไปของเงินทุนไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ น่าตกใจนะครับว่าโอ้กลุ่มทุนฮุนเซนที่อยู่เบื้องหลังฮุนเซนร่วมมือกับ อดีตนายกของไทยนะครับ จะมายึด ธนาคาร อิสลามนะซึ่ง ก็ เป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่าน่าตกใจเพราะว่าถ้ายึดได้เนี่ยนะก็หมายถึงว่า ธนาคารอิสลามก็จะคงจะไม่ใช่ธนาคารอิสลามอีกต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ตามหรือว่า ชื่ออิสลามแต่ว่าดำเนินการ ในลักษณะที่ไม่ใช่อิสลามนะครับก็คณะกรรมการที่พิจารณา ที่จะขาย ธนาคารอิสลามเขาก็ไม่ขายนะครับ ก็คืนเงินมัดจำ ห้าพัน ล้านบาทไปนะครับก็โชคดีว่าธนาคารอิสลามก็ยัง ไหวตัวทันไม่ตกอยู่ใน กลุ่มทุนของที่ปรึกษาฮุนเซนนะครับนะที่กัมพูชาในกลุ่มทุนเหล่านี้นี่ขยายตัว ใหญ่มากนะเป็นกลุ่มสแกมเมอร์ที่ถ้าซื้อ คือเขามีสถาบันการเงิน ที่เปิดในในกัมพูชาแล้วก็มีสาขาในประเทศไทยอยู่ในกรุงเทพมหานคร อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าต้องต้องการที่จะซื้อ ธนาคารอิสลามแล้วก็ต้องการซื้อหลายๆส่วนนะครับซึ่งซึ่งที่เรายังไม่รู้ที่คุณโรมรังสิมันต์โรมและคุณ วิโรจน์ อาจจะมีข้อมูลแต่ว่ายังไม่ ไม่ได้ออกมาเปิดเผยเหล่านี้ก็คิดว่ายังมีอีกเยอะพอสมควรนะเพราะ กลุ่มทุนเหล่านี้อย่าลืมนะว่าหลานฮุนเซน ลูกพี่ลูกน้องของคุณมาเนตนี่นะก็ ถือ ทุนอยู่ที่ว่ามาจากแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐนะ ก็ เป็น ส่วนใหญ่ ของ จี ดี พี ของกัมพูชาคือสอง สองในสามของ จี ดี พี อ่ะคือใหญ่ว่าคือเกือบเท่าเท่า จี ดี พี ของกัมพูชาก็ถือว่าเป็นเป็นกลุ่มสแกมเมอร์ที่ใหญ่โตมากนะเพราะนั้น ถ้ากลุ่มนี้ที่มาซื้อหุ้นในบางจากมาซื้อหุ้นในหลายๆส่วนนี่นะ ก็จะเท่ากับว่ามายึดกลุ่มเศรษฐกิจของประเทศไทย แล้วก็มีอดีตนายกของไทยเนี่ยไปร่วมมือไปถือหุ้นไปรับผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับนะ เพราะว่าเขาก็มีความเชี่ยวชาญของ ด้านคริปโตเคอเรนซีอยู่ด้วยนะเพราะครั้งที่แล้วในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนี่ ก็มีอดีตนายกคนหนึ่งก็นำเงินที่ขายคริปโตเคอเรนซีมาใช้ในการเลือกตั้ง นะทำให้พรรคเนี่ย ได้ เสียงอยู่ จำนวนไม่น้อยทีเดียวนะ นี่ฮะอันแบงก์ชาติ ทั้งปปง ทั้งส่วนที่เกี่ยวข้องอะไรทั้งหลายนะ มันจะต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้นแล้วนะไม่ใช่ว่าเงินเข้ามาเข้าออกขายทองเป็นแสนแสนล้าน แต่แบงก์ชาติไม่รู้ที่มาที่ไปของเงินตรวจสอบไม่ได้อันนี้ก็ไม่ใช่นะ มันต้องเป็นสถาบันที่เป็นสถาบันที่สามารถที่จะ ทำให้การประกอบธุรกิจในประเทศไทยนี้โปร่งใสเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นฐานทางการเงินของกลุ่มสแกมเมอร์ น่ากลัว มากนะฮะมันแบงก์ชาติปปงอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องจะต้อง ทำให้ รวดเร็วและโปร่งใสในการตรวจสอบที่มาที่ไปเพื่อไม่ให้กลุ่มสแกมเมอร์เนี่ยยึดครองระบบเศรษฐกิจระบบการเงินของประเทศ